สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูศิลปวัฒนธรรมของชุมชนอีสานใต้ของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าไหมนะคะ เป็นการทอมือนะคะ แล้วก็เป็นการยกลายของช่างแถวบ้านเรานะคะ นี่เป็นฝีมือของพี่สาวเรานะคะ เราอยากนำเสนอนะคะ เพราะว่าเป็นศิลปะที่ยอดเยี่ยมนะคะ ซึ่งตัวของเราเองก็ไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะคะ เป็นการถักทอที่มีความปราปราณีตมากเลยนะคะ ดูจากเส้นการยก ตำแหน่งการยกนะคะ มีความละเอียดอ่อน ซึ่งเราเองก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการยกลายผ้าแบบนี้นะคะ นี่เป็นฝีมือของพี่สาวนะคะ ได้ทำการถักทอไว้แล้วก็แบ่งปันมาให้น้องได้ใช้นะคะ สวยงามและก็ประณีตมาก ตรงนี้จะเป็นสบายของผู้ชายนะคะ เป็นสบายชาย สบายจะมีความยาวประมาณสองเมตรนะคะ จะเป็นผ้าไหม เป็นเขาเรียกว่าไหมเนื้อนะคะ ไหมเนื้อซึ่งเป็นตัวไหมแท้นะคะ จะมีจะเป็นเส้นเล็กๆนะคะ เนื้อไหมก็จะเป็นแบบเนื้อทองทองมานะคะ แสดงถึงการผสมผสานของการย้อมสีแล้วก็การขึ้นลายได้อย่างงดงามทีเดียวนะคะ เป็นสบายชายนะคะ เป็นศิลปะ เป็นฝีมือของชุมชนคนบ้านกระโดนนะคะ ตำบลไพศาล อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อันนี้คือเราถักทอเองนะคะ การขึ้นลายขึ้นโครงสร้างแบบนี้ก็ถือว่าเป็นระดับช่างฝีมือ อันนี้จะเป็นด้านด้านในนะคะ นี่ด้านในก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ ความสวยสดงดงามของการยกลายยก งานฝีมือนะคะ ความสวยความประณีตนะคะก็จะ ส่งมาให้เราได้เห็น ผ่าน การถ่ายทอดนี้ค่ะก็คือเราอยากจะให้ทุกคนได้ได้เห็นฝีมือนะคะฝีมือของ คนบ้านเรานะคะเป็น คนอีสานบ้านเราค่ะ เป็นฝีมือของพี่สาวเราแท้ๆนะคะ อันนี้จะเป็นสบายชายนะคะซึ่งก็จะมาคู่กับผ้าสรงนะคะ นี่ค่ะผ้าสรง ก็เป็นผ้าไหม ลายสรงนะคะ เนื้อดีเนื้องามค่ะ เป็นไหมแท้นะคะ ก็ ขอโทษทีนะคะเพราะว่าเราถ่ายทำอยู่คนเดียวนะคะก็ต้อง ผิดพลาดนิดนึงนะคะก็ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสรง นี่ค่ะสรงผู้ชายนะคะ เนื้อผ้าก็ละเอียดอ่อนนะคะ นิ่ม ของแท้ แล้วก็เป็นฝีมือของพี่สาวนะคะ ที่ได้ทำการทอไว้ ให้น้องๆได้ ใช้กัน นะคะ ก็เวลาเราไปงานบุญงานอะไรเราได้ใช้ผ้าพวกนี้ก็จะทำให้เรา มี ดูดีขึ้นนะคะเป็น เป็นผ้าไหมแท้ ที่ เลี้ยงเองนะคะ สมัยแม่ยังอยู่ก็แม่ก็เลี้ยงเอง แล้วก็แม่ก็จะสอนพี่ๆเขาถักทอขึ้นมานะคะเป็นศิลปะของครอบครัวเราจริงๆนะคะตรงนี้ เนื้อผ้าก็จะเนียนนะคะเป็นเนื้อแท้นะคะเป็น เขาเรียกว่า ผ้า ไหมเนื้อนะคะไหมเนื้อ ซึ่งเราก็เรียกตามแม่นะคะเพราะว่าเราเองก็ไม่ไม่เก่งแล้วก็ไม่ถนัดในด้านนี้นะคะ เรามี โอกาสได้ออกมาไลฟ์ให้ทุกคนได้เห็นถึงศิลปะ การ ทอศิลปะการ ยกลายยก ดอกขึ้นแบบนี้ สวยงามมากค่ะก็จะมีอีกหลายๆดอกนะคะ สำหรับการ ทอผ้านะคะ เราก็จะได้นำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันต่อไปนะคะ เป็น สบายชายกับสรงชายนะคะ นี่ค่ะ ศิลปะวัฒนธรรมของเราก็ เป็น ความภาคภูมิใจนะคะทุกคน เป็นความภาคภูมิใจของ อ ของเรานะคะของครอบครัวเรานะคะ